นี่งาน M Fashion The Fall Winter Issue สองพันยี่สิบสาม ครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำงานบวกกับใส่กระเป๋า Kovasin
มาเด้
นี่ฉันติดตามตัวจริงเลยนะสนุกมากสนุกมาก
วันนี้ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันจะไม่ใช่แบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความสุขกับวันนี้อยู่แล้ว คุณก็ไม่ต้องคิดว่าจะกลับไปแก้ไขอะไร
อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้ใช่เอาเลย
เอาเลยเหรอเอาแล้วเหรอ โอเคสวัสดี
วันนี้ทำอะไรกัน
นี่งาน M Fashion The Fall Winter Issue สองพันยี่สิบสาม ครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาทำงานบวกกับใส่กระเป๋า Kovasin
มาเด้ ชื่อโก้ครับ ชื่อจริงชื่อวศินครับ นามสกุลอัศวนฤนาถครับ
เป็นเอ่อ เป็นศิลปินวง rooftop ครับแล้วก็เป็นนักแสดงด้วยครับเป็นพิธีกรด้วยครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ
สิบห้ามิถุนาครับ สองห้าสามสี่ครับ ไม่ต้องถามอายุไปลบเลขกันเองครับ
เขาถามนะเขาก็ถามว่าเขาก็ถามหมอแม่ก็ถามที่ไหนวะ Kovasin จะบอกเอ๊ะ ฉันเพิ่งดูละครเขานี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็แล้วเปิดไปเจอรูปนี้ใช่ไหมแล้วทุกครั้งแล้วทุกครั้งนี่แล้วทุกครั้งที่มี meeting ทุกครั้งที่แบบคุยกันว่าโก้ไหนฉันต้องส่งรูปนี้ไป ไม่ว่ากี่ครั้งฉันก็ต้องส่งรูปนี้นี่ฉันติดตามตัวจริงเลยนะสนุกมากสนุกมาก
ขอบคุณค่ะ
ตบมือให้หม่อมแม่ด้วยนะครับผมทุกคนครับ อ่ะ นี่เห็นไหมดูการทำงานของเรานะฮะ
ฟลาเมงโก้โอเค เป็ดเป็ดโอเคได้เลยได้เลยครับผม
อ่ะถามต่อได้
อันต่อไป
ไม่ต้องไปลบเลขกันเองบอกวันเดือนปีเกิดไปแล้ว ไม่อยากพูดถึงเยอะ เริ่มแก่ยังไงก็ไม่รู้ ไอเรามันก็โก้ซะด้วยไง
อ๋อ
ก็ชื่อโก้ไง บี บี เอ เอ่อเป็นเป็น พาณิชยศาสตร์และการบัญชีภาคอินเตอร์ Major Finance จุฬาลงกรณ์ ครับผม ถ้าเด็กแบบเด็กมากๆอ่ะ ไม่มีครับ ไม่มีความฝันก็อยากเล่นเกมไปวันๆ แล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยนึงก็ เล่นดนตรี เริ่มแบบทำวง เริ่มอะไรเงี้ย ก็อยากจะแบบ เออ อยากจะเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเริ่มแรกสุดเลย อันแรกเลยเนี่ย เป็น วี เจ ช่อง True Music ชอบกิน ปลาครับ แน่เราดู healthy ปะ ไม่ชอบกินเผ็ด
แมวอะ ลูแปงไง
เฮ้ยชอบตัวเดียวเลยเหรอ
ก็ถ้ามีตัวอื่นก็จะชอบตัวอื่นด้วย เออ กลัวไม่มีจะกิน
จริง
ภูมิใจในวันนี้วินาทีนี้ตอนนี้
ก็คือภูมิใจกับปัจจุบัน
ใช่ครับ เวลาว่างชอบเล่นเกม เล่นดนตรีแต่งเพลง จริงๆแล้วเพลงที่ชอบแบบ ชอบฟังบ่อยๆ จะเป็นเพลงเพลงร็อก เพลง heavy metal
อืม
<laughs> ขัดกับเพลงที่ทำทำออกมามากๆ เป้าหมายในชีวิตตอนนี้ใช่ไหม ก็ซื้อบ้านครับ ตอนนี้เราอินกับการออกกำลังกายการฟิตเนส
อินกับอะไร อืม อินเสิร์ตรูป <laughs>
ทุกคนรู้ว่าเราแปลก คนรู้หมดว่าแปลกแล้วแปลกเยอะแปลกหลายอย่าง
เหรอ
ไม่มีอะไรต้องปิดบัง ขายหล่อสิครับ
เหรอ
ไม่ตลกเลย ไม่ตลกนะเฮ้ย เข้าใจป่ะ
ขอถามนิดนึงได้ไหม
ครับผมครับ ไม่เป็นคนไม่ค่อยเครียดเลยอะ
อืม
เป็นคนไม่ค่อยเครียดเลยก็เลย เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าจัดการกับความคิดตัวเองตั้งแต่ก่อนที่จะเครียดแล้วอะมันเลยไม่ค่อยเครียด
อื
เออเหมือนเหมือนเหมือนแบบเข้าใจว่าอะไรที่มันแบบ
ม
คิดไปแล้วมันไม่ได้ประโยชน์ขึ้นมาจะไปเครียดไปอะไรมันไม่มีอะไรมันก็เลยปล่อยวางได้
เก่ง
ก็จริงๆเรื่องเรื่องการแบบ การร้องเพลงก็เป็นอย่างหนึ่งที่อยากพัฒนาให้ได้ดีกว่านี้แบบเวลาแบบไปโชว์ไปอะไรเงี้ยก็พยายามฝึกเรียนร้องเพลงอะไรอย่างงี้อยู่เรื่อยๆเที่ยวมาล่าสุดต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะหรือแบบ
เอาที่แบบล่าสุดของเราเลย
ไปหัวหินมาครับ
อ๋อ
<laughs>
ไปหัวหินต้องได้เห็นนมชมพู
หมายถึงแบบเอ่อเครื่องดื่มเนาะ
ไม่นมเลย
อ๋อเหรอเอ่อถ้าเกิดว่าอยากไปมากที่สุด ถ้าอยากไปเอาเอาที่แบบอยากไปแบบว่ายังไม่เคยไปอ่ะก็คืออยากไปพวกแถบสแกนสแกนดิเนเวียอันนั้นน่ะยังไม่เคยไปแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเคยไปแล้วแล้วอยากไปมากที่สุดตอนนี้ก็คืออยากไปญี่ปุ่นแหละเพราะว่าเอ่อต้องไปเล่นสโนว์บอร์ดอยู่แล้ว
อืม อืม
ของสะสมก็ ก็จะมีแบบอย่างกีตาร์อย่างเงี้ยกีตาร์ก็ก็มีเยอะเพราะว่ามันก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินเราด้วยนะมีกีตาร์เยอะ แล้วก็ของสะสมอื่นๆน่าจะเป็นแบบเกมแผ่นเกม ไม่มีเลยครับ อืม เพราะว่า อันนี้ไม่ได้ตอบเอาเท่นะแค่จะบอกเผื่อใครใครที่กำลังมีความคิดแบบนี้อยู่ว่า อยากกลับไปแก้ไขนู่นนี่นั่น ก็ จะบอกว่าถ้ากลับไปแก้ไขแล้วอ่ะ วันนี้ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันจะไม่ใช่แบบนี้อะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความสุขกับวันนี้อยู่แล้ว คุณก็ไม่ต้องคิดว่าจะกลับไปแก้ไขอะไร การกิน น่าจะถ้ารวมๆทั้งชีวิตน่าจะเยอะสุดแล้วเชื่อว่าทุกๆคนก็น่าจะคล้ายๆกันแหละ เออเพราะว่ามัน กี่ปีแล้วอ่ะเรารวมๆบวกกันมาน่าจะเยอะนี่ก็พูดถึงการกินนี่ก็ต้องไปกินแล้วนะไปสั่งข้าวแล้วนะ เดี๋ยวค่อยถามต่อนะขอพักไปสั่งอาหารแป๊บนึง
อิ่มแล้วฉันจะถามเธอต่อ
น่าจะเป็น พ่อมดเดวิด <laughs> จากเรื่องพ่อมดเจ้าเสน่ห์
อ่า
มันสนุกดีอ่ะมันได้แบบทำอะไรที่แบบมนุษย์เขาไม่ทำกันอ่ะ
อืม
เออ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสมาธิ เรื่องของความเข้าใจ ตัวละครเรื่องของแบบ การการสื่อสารอะการทำให้ตัวละครตัวนั้นมันสื่อสารกับกับคนที่ดูนอกจากคนที่ดูแล้วก็คือคนที่ เล่นอยู่ในฉากด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยมันต้อง
อืม
ต้องให้ทุกคนเขาเชื่อให้ได้ อย่างแรกเลยเราต้อง ทำให้ คนที่อยู่ในงานอะ จริงๆมันก็คล้ายๆกันนะหมายถึงการคือตัวเราต้องทำหน้าที่แบบส่งสารสื่อสารให้กับคนที่อยู่ในงานตรงนั้นน่ะเขาแบบ เขาเข้าใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นในงานนั้นๆวันนั้นๆแล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องของแบบเรื่องของ
อืม
ภาษาคำพูดคำจา เรื่องของแบบการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าถ้าเป็นอีเวนต์นะเรื่องแบบปัญหาหน้างานอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรที่มันตะกุกตะกักเสมอเราก็จะต้อง อย่าไปตะกุกตะกักไปกับมัน อันเนี้ยจะจะเป็นแง่ของการแบบมอบความสุขความ entertain ให้กับให้กับคนที่มาดูเราในวันนั้นๆแหละ คือมันจะเป็นสอง
อืม
part ถ้า part ศิลปินเนี่ยอย่างแรกก็คือ part part การทำเพลงการแต่งเพลงปล่อยเพลงอีก part นึงคือ part การโชว์สด ในการเล่นไลฟ์คอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยากคนละแบบแหละอย่างอย่างตอนเล่นคอนเสิร์ตจริงๆก็ จริงๆทุกครั้งก็ยังก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่นะก่อนขึ้นเวทีซึ่ง แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีครับเราก็จะได้ แบบถ้าเรายังตื่นเต้นกับมันอยู่แปลว่าเรายังมีไฟกับมันอยู่ ทำยังไงให้ไม่โดนมันกัดมันข่วน
ซึ่งทุกวันนี้โดนไหม
ก็ยังมีโดนอยู่บ้างครับแต่ว่า น้อยลงน้อยลง คริสต์มาสครับ ชอบคริสต์มาสเพราะว่ามันคือจริงๆมันมันเป็นอะไรที่แบบมันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กด้วยความที่ตอนเด็กๆอ่ะเรียนโรงเรียนแบบ โรงเรียนคริสต์พอช่วงคริสต์มาสมันก็จะแบบโอ้โหมีงานโรงเรียนมีแบบแต่งห้องทำทุกอย่างแล้วมันจะดูแบบ festive ไปหมดซึ่ง จนถึงทุกวันนี้ก็ยังโหยหาความรู้สึกอะไรแบบนั้นอยู่ ของที่พกติดตัวตลอดเวลา ลิปมัน แต่งหน้าทำผมกับช่างไหนก็ตามแล้วก็ต้องบอกเขาว่าแบบเออเดี๋ยวลิปมันขอทาของตัวเองเพราะบางบางคนเขาแบบไม่รู้ลิปมันมันโดนปากใครมาบ้างอะไรเงี้ยเออ
อืม
น่าจะยังเท่อยู่ น่าจะยังแบบ ยังโก้อยู่ น่าจะเป็นผู้ใหญ่นะ น่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมีคนเคารพนับถือเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ย เออ
ใช่เพราะว่าแก่แล้วก็ต้องมีคนไหว้ก็ปกติ
<laughs> มุมมองการใช้ชีวิต อย่างแรกเลยก็คือ เอ่อใช้ชีวิต อยู่บนพื้นฐานของ การเป็นคนดีนะครับเราเป็น
แล้วเราเป็นคนดีไหม
ฮะ เราเป็นคนดีสิ
หรออันนี้ใครบอก
แต่ผู้จัดการเราอะ
อืมไม่พูดเงียบ
เป็นคนดีกว่าเออ
จาก
อินเสิร์ตหน้ากูเลยอ่ะ
ได้เลย
มีซีรีส์นะครับเรื่อง One Night Stand นะครับ on air ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ ก็ดูย้อนหลังได้ทาง True ไอ ดี นะครับ ฝากเพลงนะครับทุกเพลงเลยนะครับแล้วก็ติดตามตารางงานนะครับไปดูคอนเสิร์ตไปดู เล่นสดไปเจอกันได้นะครับติดตามที่ Rooftop underscore official นะครับ และละครในอนาคตนะครับ อีกหลายๆเรื่องเลยนะครับ มีอะไรเดี๋ยวอัปเดตใน ไอ จี แล้วกันนะครับ โก้ underscore วศินนะครับ
ตารางงานตามได้ที่ไหนครับ
Conversation ครับ
ConversationThailand
ConversationThailand
ปิดรายการ
สวัสดีนะครับโอ้โห
ปิดรายการ เก่งเกิน
เป๊ะสุดๆอันนี้คืองานที่เรามาวันนี้นะครับ
เก่งมาก
ซึ่งพอมันจบคำถามสุดท้ายฝากผลงานเสร็จมันมาอยู่ตรงหน้านี้พอดีได้ไงวะ
เออ
ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับดูมาถึงตรงนี้ได้ก็คือคุณเก่งมากคุณน่าจะได้ความรู้แล้วก็เป็น ไปแข่งแฟนพันธุ์แท้ Kovasin
โอเค
ชนะ Kovasin อีกทีหนึ่งได้เลยนะครับบ๊ายบายทุกคน
โอเค